ก็วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณปณิตา ควรสถาพรนะครับจาก เอเชียกรีนเอเนจีมาเข้าสายกับเราคุณปณิตาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณปณิตาก็ตอนนี้เป็น ผู้บริหารรุ่นใหม่ของเอเชียกรีนแล้วล่ะนะครับ เข้าใจว่าก่อนหน้านี้คุณปณิตาเอ่ออยู่อีกบริษัทหนึ่งใช่ไหมฮะ ของของของลูกเอเชียกรีนป่ะฮะ เอเชียเอเชียไบโอแมสใช่ไหมฮะ
อ๋อ อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะ อยู่เอเชียกรีนมาโดยตลอดค่ะ
อยู่เอเชียกรีนมาตั้งแต่แรกเลยนะฮะเอาอีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งนะอยู่เอเชียไบโอแมสนะ
ค่ะมีมีน้องสาวอีกท่านหนึ่งใช่ค่ะ
โอเคเอาล่ะ เรามาเห็น ผลประกอบการของเอเชียกรีนเนี่ย ในปีหกหกที่ผ่านมานะที่ประกาศตัวเลขกำไรมาเนี่ยถ้าเทียบกับในช่วง สองปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลประกอบการที่อาจจะชะลอตัวลงจากในช่วงสองปีที่ผ่านมา ใช่ไหมครับเพราะว่า
ค่ะ
กำไรเอเชียกรีนที่แจ้งมาล่าสุดคือสองร้อยแปดสิบห้าล้าน ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้าก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านเล่าให้ฟังนิดหนึ่งเล่าให้ฟังหน่อยหนึ่งว่า ผลประกอบการที่ที่มันลดลงเนี่ยมันด้วยผลด้วยผลอะไรครับเหตุสาเหตุอะไรครับ
ค่ะ ก็จริงๆเอเชียกรีนเนี่ยเราทำธุรกิจเป็นธุรกิจ trading ถ่านหิน
ครับ
คือถ้าเห็นงบของเอเชียกรีนในช่วงตั้งแต่ ถ้าถ้ามองลึกกลับไปอีกประมาณ let's say สี่ปีที่ผ่านมาค่ะ ก็จะเห็นว่าจริงๆตัว
ครับ
margin ในธุรกิจที่เป็น trading เนี่ยมันก็จะอยู่กำไรมันจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย สามร้อย ล้านอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อนข้างดีมากๆ เพราะว่าเรามี upside จากการที่ราคาถ่านหินเนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
เพราะฉะนั้นในปี หกหก เนี่ยเป็นเทรนด์ราคาถ่านหินปรับตัวลดลง คือเราก็เลยไม่ได้ perk ของ ของไอตัว upside ตัวนี้ค่ะ มันก็จะกลับคืนสู่จุดสามัญก็คือของตัว
อ่า
margin ในธุรกิจ trading ค่ะ
อืม ก็คือก็คือเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมยังงงเอาเอาชัดอีกทีหนึ่งงง
ค่ะ
นะฮะ สาเหตุที่ที่มันชะลอตัวลงเนี่ย มันเป็นเพราะว่า โดยธุรกิจ มัน มันชะลอด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ส่วนหนึ่งเพราะว่าเวลาที่ถ่านหินราคาปรับตัวลดลงเนี่ยเอ่อการที่เอ่อลูกค้าจะลูกค้าเขาก็จะไม่นิยมเก็บสต็อกเยอะเขาจะซื้อแค่พอใช้
อืม
เพราะฉะนั้นเอ่อยอดขายก็อาจจะลดลงยอดขายเราลดลงด้วยในปริมาณตันเน็ตแล้วก็เอ่อ
ครับ อืม
เราก็ตัว margin ก็จะลดลงค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อส่วนในเรื่องของยอดขายที่เป็นจำนวนตันเนี่ย ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเราขายได้กี่ล้านตัน ถ่านหิน
ประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านตันนะคะ
ก็ถือว่าลดลงจากในช่วงก่อนหน้าเพราะก่อนหน้านี้เราขายขายได้ห้าล้านตันใช่ไหมเพราะว่าดีมานด์มันเริ่มน้อยลงใช่ไหมฮะมันเป็นอย่างนี้ทั่วโลกเนาะ
ใช่ ใช่ใช่จริงๆในปีหกห้าเนี่ยเป็นปีที่ผลประกอบการเราพีคสุดเนี่ยเรามียอดขายถ่านหินประมาณสี่ล้านตัน
ครับ สี่ล้านตัน
อันนี้ก็จริงๆลด อ่าใช่ในปีเอ่อ หกเอ่อหก หกสี่เนี่ยประมาณห้าล้านตันหกห้าประมาณสี่ล้านตัน
ห้าล้านตัน ครับ
จริงๆถ้า year on year เนี่ยเราลดลงประมาณ เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าดูตัวเลขนำเข้าของประเทศไทยตัวเลขนำเข้าถ่านหินเนี่ยลดลงประมาณ
ครับ
สิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
เราก็ถือว่าเออเราทำได้ดีกว่าตัวเลขแบบโดยรวมค่ะ
ครับคือถ่านหินเนี่ยมันไม่เพียงแต่ว่า ออเดอร์ถ่านหินลดลงใช่ไหมฮะแต่ว่าราคามันลงด้วยใช่ไหมฮะมันลงสองส่วนเลย
ใช่ราคามันทยอยลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ
เออมันก็เลยทำให้ในแง่ของคำนวณมาเป็นตัวเลขรายได้มันก็จะชะลอตัวลง นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้ถามหน่อยว่า ในเมื่อเทรนด์ถ่านหินมันมีโอกาสจะเป็นอย่างเงี้ยอยากรู้ว่ามองมองแนวโน้มอนาคตของธุรกิจถ่านหินยังไงบ้างครับ
ค่ะ เอ่อคือเรายังคือในในมุม positive เนี่ยเรายังมองว่า ในปัจจุบันทั้งตอนที่ราคามันลดลงแล้วเนี่ยเอ่อ ถ่านหินยังไงก็ยังเป็นเชื้อเพลิงที่มีต้นทุนที่ถูกที่สุดสำหรับผู้ประกอบการ
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเรามองว่าแบบ even ในอนาคตว่าเออจะมีเรื่องเอ่อ climate change เองแต่ต้นทุนในการเอ่อผลิตเนี่ยมันก็ยังเป็นส่วนสำคัญของผู้ประกอบการ
ครับ
เรายังมองอย่างนี้ว่ายังไงถ่านหินก็ยังคงต้องเอ่ออยู่ใน
อืม
mix ของเชื้อเพลิงที่ลูกค้าต้องใช้แต่ลูกค้าอาจจะต้องมีการหาวิธีในการลดเอ่อการปล่อยคาร์บอนด้วยอาจจะผสมเชื้อเพลิงอย่างอื่นที่ลดการปล่อยคาร์บอนหรือเปล่าคือเรายังมองว่าแบบ
ครับ ครับ
in five year เนี่ยเรายังมองว่ามันก็มันอาจจะคือข้อเสียมันอาจจะไม่ได้มี growth เยอะเยอะนักแต่ว่าเรายังมองว่ามันไม่ได้
ครับ
drop ลงเยอะขนาดนั้นค่ะ
อืมเพราะก็คือมองมองว่าถ่านหินยังเป็นยังเป็น ยังเป็นทางเลือกทางหนึ่งที่และเป็นเชื้อเพลิงราคาถูกด้วยเพียงแต่ว่าเอ่อผู้ที่นำไปใช้จะต้องไปไปแก้ปัญหาเรื่องของครับพวกพวก
ใช่ ใช่อาจจะต้องไปแก้ปัญหาในการปล่อยคาร์บอนค่ะ
ใช่ไหมฮะ อ่าในการปล่อยคาร์บอนนั่นเองนะฮะทีนี้เอาล่ะ เอ่อในเมื่อเทรนด์ของธุรกิจถ่านหินมันมันเริ่ม ไม่เหมือนในอดีตแล้ว
ค่ะ
นะฮะเรา เราตั้งเป้าในปี หกเจ็ดเนี่ยว่าเรา มีโอกาสจะขายขึ้นเพิ่มขึ้นหรือลดลงจากปีที่ผ่านมาครับ
ค่ะเราตั้งเป้าปริมาณการขายในปีนี้ที่ สี่จุดห้า ล้านตันค่ะก็เพิ่มขึ้นนิดหน่อย
อ่า
เอ่อโดยเรามองว่าเราจะพยายามขยายตลาดในประเทศ เพิ่มขึ้นโดยการแบบขยาย
ครับ
market share แล้วก็ในส่วนของต่างประเทศเนี่ยตอนเอ่อในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราขายไปประเทศกัมพูชาเราก็จะพยายามขยายเอ่อไปที่ประเทศเวียดนามค่ะ
อืม ครับ
แต่ทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะ
ก็คือจะเพิ่มในส่วน
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มในส่วนต่างประเทศมากขึ้น
ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะ ใช่ใช่ก็คงเราคงจะพยายามขยายไปต่างประเทศมากขึ้นเพราะเรามองว่าประเทศไทยมันอาจจะไม่ได้มี growth เยอะแยะนอกจากเราขยาย market share แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะเราในปีนี้เราบอกว่าสำหรับธุรกิจถ่านหินเองอ่ะเราคงพยายามที่จะเอ่อ
อืม
improve efficiency ในการบริหารจัดการธุรกิจ
ครับ
คือเราก็ต้องในทุกๆปีเราจะต้องกลับมามองตัวเองว่าเออเพราะว่าธุรกิจ
อืม
trading ในเมืองไทยอ่ะเออเราเป็นธุรกิจ stock and sale คือเรานำเข้าถ่านหินมากองเก็บที่ลานกองเก็บแล้วทยอยจัดส่งให้ลูกค้าเราต้องมั่นใจว่าตัวโลจิสติกของเราเนี่ยมันบริหารได้มีประสิทธิภาพสูงสุดก็มีต้นทุนที่ที่สามารถแข่งขันได้ค่ะคือปีนี้เราคงจะมาโฟกัสเรื่องนี้ค่ะ
ครับ อ่า ครับทีนี้ในแง่ของสัดส่วนรายได้เนี่ยเราสัดส่วนรายได้เราเกือบทั้งหมดเลยนะประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราเน้นเรื่องของธุรกิจการขายถ่านหินใช่ไหมฮะซึ่งซึ่งมันมันเป็นเป็นจุดแข็งแน่นอนในแง่ที่ธุรกิจมันดีแต่พอธุรกิจมันเริ่มปรับเปลี่ยนเนี่ยมันกลายเป็นจุดอ่อน
ใช่ ค่ะ
นะฮะว่าเอ๊ะมันรายได้ส่วนใหญ่มันอยู่ที่ถ่านหินทีนี้ เอเชียกรีนเนี่ยมี พอร์ตของเอเชียกรีนเนี่ยในแง่ของรายได้เนี่ยเราเริ่มมีการขยับยังไงบ้างในในแง่ธุรกิจอื่นที่เข้ามาครับ
ค่ะก็ เอ่อในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มลงทุนในเอ่อตัวธุรกิจโลจิสติกเราลงทุนในกองเรือลำเลียงแล้วก็รถบรรทุกเพิ่มขึ้น
ครับ
คือถึงแม้ว่าวันนี้เอ่อสัดส่วนรายได้ในส่วนของถ้าเป็น
อืม
top line เนี่ยรายได้ของสัดส่วนจากธุรกิจถ่านหินนะมันยังอยู่ประมาณแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
โลจิสติกยังอยู่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราลงมาดูที่
อืม
EBITDA เนี่ยเออเราเราจะมีการรายงานตัวนี้ใน Opp Day ทุกครั้งก็คือถ้าเราดู
ครับ
EBITDA ของปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่า EBITDA ที่ generate จากธุรกิจถ่านหินเนี่ยมันมีสัดส่วนแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ EBITDA จากธุรกิจอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแบบเอ่อตัว
อืม
leasing ที่เราลงไปหรือว่าตัว logistics เนี่ยมันมีสัดส่วนประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ตั้งเป้าที่ว่าใน
ครับ
อีกหลายๆปีเนี่ยเราพยายามที่จะนำเอาตัว cash flow ที่ generate มาจากธุรกิจถ่านหินมาลงทุนในธุรกิจที่มีความยั่งยืนอื่นๆค่ะ
อืม อ่าก็มีอะไรบ้างดูมีโลจิสติก
ค่ะ
ใช่ไหมฮะที่เราโลจิสติกเราทำอะไรบ้างครับ
เอ่อโลจิสติกเนี่ยเรามีเราจะเป็นการขนส่งสินค้าประเภท bulk ก็จะเป็นการขนส่งสินค้าอุตสาหกรรมสินค้าเกษตรขนส่งก็คือบริการที่เราให้บริการเนี่ยจะเป็นบริการให้ขนส่งทางน้ำโดยเรือลำเลียง
ครับ
เอ่อบริการท่าเรือบริการโกดังเก็บสินค้าบริการลานกองเก็บแล้วก็บริการขนส่งสินค้าโดยโดยรถบรรทุกค่ะ
อืม ครับ อ่าอันนี้คือเราให้บริการกับภายนอกด้วยใช่ไหม
โดย ใช่ใช่คือในปีที่ผ่านมาเนี่ยสัดส่วนการให้บริการลูกค้าภายนอกเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากเมื่อก่อนเนี่ยเราให้บริการตัวเองอย่างเดียวเราเริ่มมาให้บริการกลุ่มลูกค้าภายนอกมันก็ทยอยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเราตั้งเป้าว่าในอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยเราอยากจะให้สัดส่วนการให้บริการลูกค้าภายนอกของรายได้โลจิสติกส์เนี่ยจะเป็นมากกว่า
ครับ อ่า อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อ๋อเพราะว่าเมื่อก่อนก่อนหน้านี้คือเราใช้เอง
ใช่เราใช้เองตลอดคือตอนนี้เราก็
ใช่ไหม ใช้เองตอนนี้เรา
เรามองว่าประสิทธิภาพสูงสุดจะเกิดขึ้นจากการที่เราแชร์การใช้กับผู้ประกอบการรายอื่น
ครับ
ค่ะ
อื่นๆเช่นนี่นี่เราพูดถึงธุรกิจบริการแล้วก็ธุรกิจการโลจิสติกส์การท่าเรือต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เรามีธุรกิจอื่นด้วยใช่ไหมเช่นเช่นธุรกิจพลังงาน
ค่ะ ค่ะใช่
พลังงาน
เอ่ยได้เดี๋ยว
ตอนนี้เราทำอะไรบ้างครับธุรกิจพลังงาน
ค่ะ ก็เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเพิ่มเติมที่โลจิสติกส์อีกนิดนึงก็คือว่าในปีนี้นอกจากเอ่อในช่วงสองปีนอกจากว่าเราจะพยายามเพิ่มเพิ่มสัดส่วนรายได้เนี่ยเราจะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานโดย
ครับ
implement เอ่อตัวระบบ เอ่อ ที เอ็ม เอส เข้ามา โดยเราเริ่มเริ่มพยายาม
ครับ
implement แล้วในในปีนี้แล้วเราคาดว่าจะ implement เสร็จสิ้นในช่วงไตรมาสสามนะคะแล้วก็สำหรับธุรกิจอื่นๆที่เรามีการลงทุนเนี่ยก็จะมีธุรกิจพลังงานยั่งยืน
ครับ
โดยเรามองว่า จริงๆตอนนี้ pain point ของธุรกิจถ่านหินคือการที่นักลงทุนมองว่าตลาดเองก็มองว่าโอเคมันไม่มี growth เราถามว่าเออแล้วพลังงานเชื้อเพลิงอื่นๆที่ที่ลูกค้าจะไปใช้อ่ะมันจะมีอะไรบ้างเราก็มองตัวนี้ก็คือเป็นตัวเอ่อ อาร์ ดี เอฟ ก็คือเป็นเอ่อเชื้อเพลิงขยะซึ่ง
ครับ อืม
ในปีที่ผ่านมาเราเราตั้งบริษัท Green อาร์ ดี เอฟ ขึ้นมาเพื่อที่จะทำธุรกิจนี้และเราก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามียอดขายประมาณ
ครับ อืม
หนึ่งหมื่น ตันให้กับกลุ่มลูกค้ารายใหญ่นะคะแล้วก็ปีนี้เราเอ่อเราได้ไปลงทุนตัวเครื่องผลิต
ครับ
อาร์ ดี เอฟ แล้วก็ในในตอนนี้ปัจจุบันอ่ะกำลังประมาณเอ่อ
อืม
test run อยู่ เราคาดว่าจะเริ่มผลิตได้ภายในเดือนหน้าเพราะฉะนั้นปีนี้เรามองว่ายอดขายเอ่อตัวเชื้อเพลิง
ครับ
อาร์ ดี เอฟ เนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งหมื่น ตันเนี่ยเป็น สามหมื่นหกพัน ตันค่ะก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวแล้วก็นอกจากนั้นเอ่อการลงทุนใน
ครับ ฮะ
sustainable energy อย่างอื่นเนี่ยในปีที่ผ่านมาเราไปลงทุนเอ่อตัวธุรกิจหม้อแปลงไฟฟ้าก็คือตัว
ครับ
คิว ที ซี โดยปัจจุบันเนี่ยเราถือสัดส่วนประมาณ
อืม
ยี่สิบสามจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรามองว่าเทรนด์ธุรกิจหม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ย
อา
ถ้าถ้ามองถึงปริมาณการใช้ไฟฟ้าของของประเทศไทยหรือหรือในภาพ global เนี่ยมันมีแต่จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเราก็ต้องใช้หม้อแปลงเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเรามองว่าแบบเอ่อธุรกิจของ
ครับ อา
คิว ที ซี เนี่ยยังมี growth อีกเยอะแล้วก็แล้ว
ครับ
business unit อื่นๆของเขาเองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัว solar farm หรือว่าการเอ่อขายแผง อี วี แล้วเอ่อขายอุปกรณ์ อี วี แล้วก็ขายแผงโซล่าเนี่ยก็ยังเป็นธุรกิจที่แบบมีอนาคตที่ดีแล้วตัวคิว
ครับ อืม
ที ซี เองเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ มีการบริหารจัดการดีมี ซี จี ที่ดีแล้วเราก็ค่อนข้างสบายใจค่อนข้าง happy กับ investment นี้ค่ะ
ครับก็คือเราเริ่มไปธุรกิจพลังงานสะอาดแล้วล่ะ ใช่ไหมฮะ
ใช่
คิว ที ซี ก็เป็นหม้อแปลงอยู่แล้วมีลูกค้าในเรื่องของการไฟฟ้าลูกค้าทั่วไปในอุตสาหกรรม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราเองก็มีธุรกิจ อาร์ ดี เอฟ ในเรื่องของการเอาขยะมา มาทำเป็นเชื้อเพลิงนั่นเองซึ่งตอนนี้เป็นที่นิยมมาก
ใช่ใช่จะเป็นขาเชื้อเพลิงความร้อนแต่ว่า คิว ที ซี เนี่ยจะเป็นเอ่อเชื้อเป็นขาไฟฟ้าธุรกิจไฟฟ้า แล้วก็ในส่วนสุดท้ายที่เพิ่งประกาศมาจะเป็นตัวธุรกิจ
อืม
Diversify
ครับ
คือในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย Asia Green เราจะลงทุนในธุรกิจที่เป็น core business หลัก ไม่ว่าจะเป็นลงทุนในคลังสินค้าหรือว่าลงทุนในโลจิสติกเนี่ยเพื่อเซิร์ฟธุรกิจหลัก
ครับ
แต่ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาแล้วกันเรามองว่าถ้าเราจะเติบโตเนี่ยเราจะต้องลงทุนในธุรกิจที่ที่อาจจะไม่มีความเกี่ยวเนื่องกับธุรกิจของ AGE เลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มไปลงทุนในธุรกิจ diversify หรือว่าเราเรียกอีกอีกแบบหนึ่งว่าธุรกิจเอ่อเป็น human solution เป็นธุรกิจที่สามารถพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของของผู้คนได้
ครับ อืม
เอ่อเพราะฉะนั้นเรา เราได้มีการเอ่อเปลี่ยนชื่อบริษัท เอ่อลูกบริษัทหนึ่งจาก AGE Leasing นะคะเป็น AGE Venture แล้วก็เรามีการจัดตั้งเอ่อสอง
ครับ อ๋อ
บริษัทใหม่ ชื่อว่าเอ่อบริษัท AG Auto Gallery ซึ่งจะทำธุรกิจเอ่อขายเป็น
ครับ
dealer ขายรถ อี วี แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งก็คือ เอ
อืม
จี อี วี Plus จะทำธุรกิจให้เช่ารถ อี วี ค่ะ
ครับ โอ้ ก็เห็นเราเริ่มเห็นเทรนด์แล้วนะฮะว่า ตอนนี้เอเชียกรีนกำลังปรับโครงสร้างธุรกิจอย่างชัดเจน ถ้าอย่างนี้เอเชียกรีนเองเนี่ยผมผมคาดเดาได้ไหมว่า ในที่สุดแล้วก็ต้องเป็น holding company
ก็เดี๋ยวปีนี้อาจจะต้องรอดูค่ะ
ใช่ไหมฮะถ้าอย่างนี้ผมคาดเดาไว้ล่วงหน้าเลยว่าก็ไม่พ้นต้องเป็น holding company เพราะดู ดูการแตกสาขาออกมาหลายๆขาแล้ว นะครับ เดิมเนี่ย ก็ถ่านหินล้วนๆตอนนี้ก็เอา มาทำเป็นโลจิสติกเพิ่มขึ้น นะให้บริการเพิ่มขึ้นมาทำธุรกิจ
ค่ะ
อาร์ ดี เอฟ มาทำธุรกิจ leasing แล้วก็โอ้หลายหลายส่วนเลยหม้อแปลงด้วย พอจะประเมินให้ผมได้ไหมว่าอีกสักสามปีข้างหน้าเนี่ย สัดส่วนรายได้ของเอเชียกรีนเราจะปรับเปลี่ยนโครงสร้างเป็นยังไงครับ
คือ เรามีการตั้งเป้าไว้อะนะคะว่า อืมในเรามองว่าในในในอนาคตอะสิ่งที่เราพยายามจะ invest ไปอะ ถ้าเรา invest ไปเรื่อยๆจากเอ่อ cash flow จากธุรกิจถ่านหินเนี่ยเรามองว่าใน
ครับ
ในวันหนึ่งตัวถ่านหินมันก็จะเป็นเพียงแค่ business unit หนึ่งแต่ว่าตอนนี้เรามีการตั้งเป้าในขา
อืม
EBITDA ละกันเรามองว่าอย่างอย่างที่ได้แจ้งว่าในปัจจุบันนะคะ
ครับ
EBITDA จากธุรกิจถ่านหินเนี่ยมัน generate ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เรามอง ในปี สองพันสามสิบ เราจะ switch ฝั่งก็คือเรามองว่าเราจะเอ่อตั้งเป้าว่า generate EBITDA จากธุรกิจถ่านหินเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยจะมาจากธุรกิจอื่นที่มีความยั่งยืนค่ะ
อืมเพราะนั้นก็แสดงว่า มันเริ่มปรับแล้วเอาเป็นว่าในอนาคตก็เจ็ดสิบสามสิบแล้วล่ะ ใช่ไหมฮะเพราะความเสี่ยงเรื่องของราคาถ่านหินหรือการหรือ
ค่ะ
อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานถ่านหินเนี่ยในอนาคตเราก็จะเริ่มลดลง นะครับเผลอๆถ้าเกิดว่าทางไหนดีกว่า ก็อาจจะไปทางเพราะเท่าที่เห็นนี่เริ่มไปพลังงานสะอาดแล้ว นะครับเริ่มไปทางงานสะอาดก็มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ในปีหกเจ็ดเนี่ยนะครับในปีหกเจ็ดคิดว่าโครงสร้างยังไม่ได้เปลี่ยนมากเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวคงต้องรอดูค่ะ
ต้องรอดูนะฮะก็แสดงว่า
<chuckles> ค่ะ
พูดอย่างนี้ก็แสดงว่าเออน่าจะมีข่าวดีสำหรับตัวเอเชียกรีนเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ ถามเพิ่มเติมนิดนึงว่า เราประเมินเอาในภาพเดิมก่อนในภาพปีหกหกก่อน
ค่ะ ค่ะ
ในปีหกเจ็ดเนี่ยเราประเมินว่า รายได้ของเอเชียกรีนเนี่ย มีโอกาสจะเติบโตขึ้นในอัตราส่วนสักกี่เปอร์เซ็นต์จากปีหกหกครับ
เอ่อคือตอนนี้เราตั้งเป้าปริมาณการขายที่ สี่จุดห้า ล้านตัน ก็คือมีปริมาณการขายที่เพิ่มขึ้น
ครับ
เอ่อเราตั้งคือรายรายได้ถ้าแบบเฉลี่ยมาจากปีที่แล้วเนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านละกันค่ะ
อ่า
น่าจะเป้าตั้งเป้ารายได้ไว้คร่าวๆว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านในปีนี้ก็จะเติบโตจากปีที่แล้วที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านกว่าๆค่ะ
ครับเขาขึ้นมาประมาณสัก สองพัน กว่าล้านนะอันนี้อันนี้คือนับทั้งหมดเลยทั้งหมดของธุรกิจเลยป่ะ
ค่ะ ใช่ใช่อันอันนี้คือนับทั้งหมดค่ะ
ครับก็ถือว่า กลับมาท้าทายเราอีกครั้งหนึ่งสำหรับเอเชียกรีน
ค่ะ
นะครับก็วันนี้ถือว่าได้ข้อมูลครบถ้วนจากคุณปณิตานะครับยังไงก็ตามเนี่ย หากมีอะไรที่ คืบหน้าเกี่ยวเรื่องของธุรกิจเอเชียกรีนต้องเรียนเชิญคุณปณิตาครั้งหนึ่งครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ